สวัสดีค่ะพี่น้องน้องอิงกับเพิ่งเลิกเรียนนะคะกลับมาหอดเฮือนก็เห็นอีแม่ก็กำลังสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มเลยค่ะพี่น้อง
มาเห็ดซอยกันเลย
นี่คือหน่อไม้ทั้งเบิดเลยนะคะ
ทำช่วยกันปอกเปลือก มาปอกมา ปอกต้องปอก เอามีดมาซับที่หลังมันง่ายดิ
เฮ็ดบ่เป็นใช้มีดเฮ็ดบ่เป็น
โอ้ยมันนี่สิเห็ดให้มึง ลูกเข้าเจ้านี่กะ อืมซับลงยังสิเลย
อืมใส่ออกเบิด
แล้วจังโมงเอามายังหลายแถบ
ให้แล้วมา
<laughs> อยากได้เนาะ เห็ดไว้
ในนี้พี่น้องในซัมมีเลยเด้อ ซัมประมาณ ซัมเกือบเกือบแขนน้องอิงเลยนะคะ มาปอก เหมือนเราจะมาลุ้นนะคะทุกคน
โอ้ยอย่าไปเลนเถอะลูกเอ้ย โอ้ยอย่ามาหยากมีดเถอะหญิงเอ้ย
แดนเซอร์มาแล้ว
จัดมาแล้วพี่น้อง จัดไปกระตาไปกระตะเลน เออ
เพื่อนแม่ปอกหน่อไม้ดู
อ่าไม่เห็นหน้าตัวเองสวัสดีครับหน่อย สวัสดีครับดิ
สวัสดี สวัสดีครับ
ไปไหนมา
ไป ไปปุ่นดูดี
ไปบ้านตะเลน วันนี้แม่จะทำหน่อไม้ส้ม
วันนี้แม่จะทำหน่อไม้ส้ม
อืม ช่วยแม่ได้หรือเปล่าวันนี้
ช่วยแม่หรือ
ไม่เปื้อ
ได้หรือเปล่า
มีดบาดมือไหม
บิดบิด
นะนะ
อย่าไปเล่นนะ
มีเพื่อนเท่ากับโบเคยซี่คนใดเด้อ
ไปโรงเรียนวันนี้สนุกไหม ฮะ เดี๋ยวแม่ไปสับหน่อไม้เหนื่อยมากเลยนะ กลับมาลูกก็ดื้อเหรอ ดื้อหรือเปล่า
ดื้อ
ถามตอบมั่งสิ
เดี๋ยวเราจะลอง มันก็เคียงหนูเลย เดี๋ยวอิงอิงจะลองนะคะทุกคนลองเอาหน่อไม้เดียวกันเชมี่
ซับหัวเขาแม่ได้มานี่ เด็ดหน่อไม้ส้มไว้เด้อพี่น้อง เอ้ยอยู่ขั้นตอนของการปอกอยู่ ส่วนหนึ่งกะ เอาต้ม ต้มไว้ถ้าแกง เปอร์ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเองมีประโยชน์อะไรบ้าง
ดับเบิลดับเบิล
ไปเอาถุงนั้นมาเก็บเศษขยะให้แม่เนี่ย เอาถุงปุ๋ยอะมาเสบเก็บเปลือกหน่อไม้
ปัน
เออ
ปันปันปัน
ใช้ให้มันง่ายๆ
ปีน
นาอิงกับปอบ่ค่อยเป็นนะคะพี่น้อง
ปีน ปัน แต่กูป่วยอะ
นั่นไงถุงปุ๋ยเออ นั่นแหละ
แต่อิงก็จะคุยนะคะ
มันทำไมได้
เนี่ย แล้วมาตรงนู้นน่ะ
ไป
มายืนตรงนู้นแล้วเก็บ ใส่ เก็บเปลือกมันนะ เก็บเปลือกมันใส่ถุงปุ๋ย
ไม่ได้ขายทุเรียน
เออ ขายได้แล้วจะซื้อทุเรียนให้กิน ช่วยกัน จะกินไหมทุเรียนอ่ะ
กิน
ไม่กิน จะกินองุ่นไซมัส
ขายได้ก่อน หน่อไม้ขวดหนึ่งมันจะซื้อองุ่นไซมัสได้ไหม
รู้จะ
อีแม
ขวดหนึ่งไม่แพง
่บันอันนี้บ้าง
ทำอะไร
ขวดละสี่สิบบาท
เก็บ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 
เงยกล้องมาหาหนูหน่อยสิ
เนี่ยเนี่ย
ขวดละ
โอ้
น้องอิงกาจะขายขวดประมาณละ ขวดหนึ่งสี่สิบบาท
นี่ยีแพงแท้ตลาดเขาขายยี่สิบห้าสามสิบหนึ่ง
อะไร
เออ
แต่บ่เคยซื้อเนาะ
เออให้หูไว้แน่เอาเปิดกระเพราเก็บ ที่ได้ ข่าวทำความสะอาดเอาถุงปุ๋ยไปใช้อีก
ถ้างั้นน้องอิงขอเปลี่ยนใหม่น้องอิงจะขายยี่สิบห้าบาท
แล้วเป็นหน่อใหม่ปลาเลยนี่จัด จัดหลุดกล้องอ่ะ
นมใหม่ปลาหาอยากขายสามสิบ
อันนี้ใส่ไหม
ไม่ไม่ นั้นยังไม่ได้ปอกเนี่ยมาเก็บตรงนี้ไงเอาถุงมา
อันนี้อันนี้ใส่ไหม
ไม่ครับ เอาถุงมาเก็บตรงนี้
อันนี้ใส่ไหม
เป่าก็ปักจะเปิดเลย
ใส่
นี่เหรอ
เมื่อยเมื่อย
เออเปิดยาอันนี้ไรถอเมื่อยกี่คานเบา
อันนี้เหรอใส่เหรอ
หาเฮ็ดหาหน่อใหม่กับเมื่อยเบิดมือล่ะไฟ
นี่ นี่ดูเก็บ
ไม่ต้มอะไรอ่ะ
ต้มหน่อไม้ โอ้ยชีวิต
ใช่
แต่มันเมื่อยเด้ เสร็จแล้วค่ะ ปอกเสร็จแล้วต่อไปสิซับเด้อพี่น้อง เฮ็ดลัดๆให้มึงเอาเด้อกะคนที่เขาอันนี้เป็นเขาก็น่าสิหูอยู่ละมั้งว่าเฮ็ดจังใด
คือบะซับตัวนี้
แหมันแก่ นี่พี่น้องปอกเปลือกเสร็จแล้วต่อไปก็ซับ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 ต้องซับบักฮุงนั่นล่ะค่ะแล้วก็เดี๋ยวสิแช่น้ำไว้
แล้วก็เสียเอาไปขายอยู่หน้าปากซอยทางเขาหมู่บ้านท่านด้วยค่ะ
อืม อิหยังก็สับด้วยมานี่ สับให้เป็นตอนหน่อยๆ
แล้วก็เราจะเอาไปดองนะ
แม่ไปแช่น้ำเปล่าไว้จักสองคืน น้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่ล่ะ พอแช่น้ำเปล่าเสร็จแล้วก็ เทน้ำออกก็จั่งเอา เกลือมาซาวใส่ เอาเกลือมาหยุมๆใส่ แล้วก็ซาวใส่ขวดไว้ นี่สิเอาใส่ขวด
นี่คือหน่อไม้ของเรา นะคะพี่น้อง ตอนนี้แม่สับได้ ครึ่งตะกร้าแล้วนะคะพี่น้อง
เถิงทางแล้วบักจัดมันเล่นตู้เย็นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิถึงในแส เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำเปล่าเด้อค่ะ ที่เป็นฟองๆนั่นน่ะสิเกิดจาก ไอ้ตัวหน่อไม้เนาะค่ะ นี่สิแช่ไว้อยู่สักประมาณสองมื้อเนาะค่ะ สองถึงสามวันแม้ละจังมาเทน้ำตัวนี้ออกแล้วก็เอามาขันเกลือ เดี๋ยวสิเฮ็ดขั้นตอนต่อไปให้มึงเรื่อยๆเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ละพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ